สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันเนี้ยจะขายดีกว่าเพื่อน
อะไรครับพี่
อ่าอ่าเผือกเหลือง
เผือกเหลืองเขาเอาไปทำอะไรครับ
อันเนี้ยชาวบ้านเขาจะไปแกงใส่ปลา
อ๋อ
อันเนี้ย
โอท็อปเลย
ไปเท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ไม่พอ
<laughs> นี่เหรอครับ
ใช่ อันนี้ไม่พอ
เขามาซื้อหรือขุดไปขาย
เราเหมือนเขาสั่งเราเลย เขาสั่งเราแต่ละวันแต่ละวัน
พอเราเคยเลี้ยงวัวไทยใหญ่กับวัวไทยบ้านนี่อันไหนดีกว่ากันครับ
ตอบยังไม่ถูกนะ เพราะเราเพิ่งเลี้ยง
อืม
อืมเพราะผมยังเพิ่งเลี้ยงเอง
ครับผมเอาเท่าที่ดูมานะวัวไทยใหญ่กับไทยบ้าน
ก็ที่ จริงๆ ถ้าเราเลี้ยงอ่ะ เน้นจริงๆ อยากให้เลี้ยงเป็นวัวไทยใหญ่ดีกว่า
เพราะว่า
หนึ่งคือราคาเขาก็ค่อนข้างสูง
อ๋อ
อ่า
สวัสดีครับผม
ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้บ้านจิกตำบลสโนอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
อ่าผมวิทยาบุญประกอบนะฮะเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสโนณปัจจุบันครับผม
ครับผม
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลในส่วนของคอทชก็คือพื้นที่อ่าป่าสาธารณประโยชน์ในเขตของอำเภอสำโรงทาบ
อ๋อ
นะครับผม
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับเมื่อก่อนเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
เดิมทีเราไม่ได้เลี้ยงวัวเป็นหลักเนาะพอมาเลี้ยงวัวช่วงที่เจอโควิดอ่าผมกลับมาจากอ่ากรุงเทพเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็เนี่ยเจอพิษโควิดก็เลยกลับมาเลี้ยงวัวสองแม่
สองแม่
อ่า
เป็นวัวสายพันธุ์
เป็นวัวไทยใหญ่
วัวไทยใหญ่
อ่า
อืม
แล้วคราวเนี้ยเราเลี้ยงอ้วนเกิน
เลี้ยงดีเกิน
เออเลี้ยงดีเกินแล้วอ้วนใหญ่
อ้วนใหญ่
อ่าอ้วนใหญ่แล้วคราวเนี้ยคล้ายๆกับเขาหมันเลย
เป็นหมัน
อ่า
อ๋อคือวัวนี้เคยมีลูกมาก่อนไหมเคยมีลูกมาก่อนแล้ว
ใช่เคย ใช่
อ๋อแต่ว่าอยู่กับเรานี่เลี้ยงดีกินดี
เลี้ยงดีกินดีทุกอย่างก็คืออ้วนอ้วนจัดเลย
อ้วน หญ้าถึงอืม
ยาถึงหัวอาหารมี
ครับผม
อ่าบำรุงพวกเกี่ยวกับพวกรงพวกลำเราก็ให้เต็มที่เลยพวกลำผสมต่างๆนอกจากเราเลี้ยงตามสูตรที่เราอบรมมานั่นแหละเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะคราวนี้ก็มีผลทำให้วัวเราเหมือนกับเราไปปรึกษากับหมอเขาบอกว่าเราเลี้ยงอ้วนเกินไปแล้วก็เนี่ยทำให้วัวมันไม่อยากผสม
ครับ ครับผม อืม อย่างนั้นอีกโอ้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อ่า ตอนนั้นผมซื้อมาสามหมื่น
สามหมื่น
อ่าตัวเมียตัวเมียอันนี้ก็สามหมื่นเหมือนกัน
อ๋อไซส์นี้เลยเหรอ
อ่าใหญ่ตัวนั้นใหญ่กว่านี้นิดนึง
ใหญ่กว่านี้แต่ว่าสามหมื่นบาท
สามหมื่นบาท
เมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
อ่าช่วงโควิดก็น่าจะประมาณอ่าสองศูนย์เนาะตอนนั้นอ่ะประมาณสองศูนย์
อืม แสดงว่าวัวตอนนั้นราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะถ้างั้น
จะตอนนั้นยัง
ยังไม่แพง
ยังจะยังไม่แพงเรายังหาซื้อได้
อ๋อมันอยู่คาบดอกเนาะพอเลยจากนั้นมาถึงแพง
ใช่ ใช่พอผ่านมาประมาณสามเดือนเนี่ยนะวัวพุ่งเลย
อ๋อ พุ่งเลยเราซื้อมาสามหมื่นบาท
ใช่สองตัวเป็นหกหมื่น
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาเลี้ยงเลี้ยงได้สักพัก ทำยังไงมันก็ไม่ขึ้น
ครับ
ก็คือมันไม่ยอม
เป็นไม่
ไม่ยอมผสมอ่ะ
อยากผสมให้
ใช่
อ๋อ
ไอตัวเนี้ยผสมผสมทีหลัง
ครับผม
อ่าตัวนั้นอ่ะผสมยังไงก็ไม่ติด
ไม่ติด
อ่า
แล้วแก้ปัญหาไงครับทีนี้
ก็คือตอนตอนนั้นอ่ะเราเราเอาตัวผู้มาผสมก็ไม่ติด
ครับทำทุกอย่างแล้ว
ใช่ก็เอาหมอมาจิ้นก็ไม่ติด อ่าตอนเนี้ยสุดความสามารถหมอเขาบอกว่าน่าจะเป็นหมันแล้วแหละ
ครับผม
อ่าตอนเนี้ยเขาก็มีพ่อค้าเขามาดู
อ๋อ
เขาบอกถ้างั้นแลกไหม
อ๋อ ให้แลกเลย
อ่า
แลกไอ้สามหมื่นกับวัว
นี่ว่าเนี่ยสองตัว
สองตัว ตัวนี้
ใช่
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ ก็เลยได้วัวคู่นี้มาเลี้ยง
อ่า ใช่
จากวัวหมัน
ใช่
คิดว่าคุ้มไหมครับ กับเงินที่เสียไป
คุ้มไหมถ้าเทียบราคาถือว่าคุ้มนะ
คุ้ม
ใช่เพราะสองตัวเนี่ย อันเนี้ยเขาก็ให้ ตัวละสองหมื่น
เป็นสี่หมื่น
ใช่
อ๋อ
เพราะตัวนั้นเราซื้อสามหมื่น
ครับผม
อ่าเราเลี้ยงประมาณปีหนึ่งนั่นแหละ
อืม
ประมาณปีกว่า
แล้วในห้อยทำไมถึงกล้าแลกครับ
ๆเขาว่ามันสวย
อ๋อ
ตอนเนี้ยผมไม่รู้นะเขาจะไปยังไงต่อเขาว่ามันสวยยาว
<laughs> ครับผม
ยาวใหญ่
อ๋อ ยาวใหญ่เขาเห็นว่ามันน่าจะคุ้มทุนกับที่เขา
อืม ใช่ใช่เขา
อ๋อ ครับผม
อืมเขาก็เลยเนี่ยแหละ
ครับผม
ได้เปลี่ยนเอามาเปลี่ยนกับสองตัวนี้
อืม สองตัวนี้ก็ได้สี่หมื่นบาทแล้ว
อ่า
แสดงว่าเลี้ยงวัวตอนนี้มีกำไรแล้ว
อ่ากำไรเฉลี่ยก็คือหมื่นหนึ่ง
ถูกต้องไหมครับ หมื่นหนึ่ง
อ่า
ระยะเวลาหนึ่งปี
อันเนี้ยยัง เออตัวนั้นประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีได้หนึ่งหมื่นบาทอ๋อ
อ่า
ครับผม
แต่ถามว่าถ้ามันโตกว่านี้มันก็น่าจะได้เพิ่มอีกอืมเพราะมันยังเล็กอยู่
เยอะกว่านี้เนาะ ครับผม พอเราเคยเลี้ยงวัวไทยใหญ่กับวัวไทยบ้านนี่ อันไหนดีกว่ากันครับ
อ่า ตอบยังไม่ถูกนะเพราะเราเพิ่งเลี้ยง
อืม
อืมเพราะผมยังเพิ่งเลี้ยงเอง
ครับผม อ่ะ เท่าที่ดูมานะ วัวไทยใหญ่กับไทยบ้าน
ก็ที่ จริงๆถ้าเราเลี้ยงอ่ะเน้นจริงๆอยากให้เลี้ยงเป็นวัวไทยใหญ่ดีกว่า
เพราะว่า
หนึ่งคือราคาเขาก็ค่อนข้างสูง
อ๋อ
อ่าลักษณะการเลี้ยงเท่ากัน
ครับผม
กินเท่ากัน
ครับผม
แต่ราคาเขาจะดีกว่า
อ๋อ
แต่ปัญหาก็คือ มันก็ติดอยู่ที่พ่อค้าเนาะพ่อค้าคนกลางเขาก็
ครับผม ถูกต้องครับอืม
เขาก็จะ ตั้งราคาเขาเองอ่ะเราแทบไม่ไม่ได้ตั้งราคา
เขามาตั้งให้เลย
เออ
อ๋อ
ซึ่งเรากำหนดไว้ว่าอยากได้เท่านี้นะแต่เขาบอกลงได้ไหมลงได้ไหมก็เออ
ครับผม อ๋อ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น
เออ
แสดงว่าเท่าที่พี่พูดมาเนาะ วัวไทยใหญ่เนี่ย
เออ
น่าจะเป็นคำตอบที่ดี เพราะว่าได้ราคาดีเนาะแต่วัวไทยบ้านก็ไม่ผิด
ใช่ ใช่
ไม่ผิดเนาะ
ไม่ผิดไม่ผิดอันเนี้ยจะขายง่ายกว่า
สามารถ ขายง่ายอ๋อ
เออ
ครับผม แล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับพี่
ของผม จะจะมีอ่าหญ้า หญ้าของผมจะเป็นหลักเพราะผมจะปลูกอยู่ที่โคกหนองนาข้างหลังอ่าอันเนี้ยแล้วก็จะมี
อ๋อมีหญ้าด้วย
บางทีก็เอารำรำที่เราอันเนี้ย
สีข้าว
สีข้าวมาก็มาผสมให้มัน
อืม ครับผม
แต่คือหลักนะก็คือหญ้านะเขาจะไม่ขาดเลยจะเป็นหญ้าอ่อนส่วนใหญ่เขาจะกินเป็นหญ้าอ่อนเป็นหลัก
ครับผม อืม
นอกจากอ่าช่วงไหนที่ เรา หา หญ้าไม่ทันหรือ
ครับผม
ไม่มีเวลาเกี่ยว เราก็ใช้เป็นรำ
อืม
ผสมกับพวกอ่า อี เอ็ม ให้มันกิน
รำผสม อี เอ็ม
อ่า มันหอมนะ
อ๋อ
อ่า
กินได้เหรอครับวัว
<laughs> กินได้กินได้
กินได้นะ
อ่า
รำผสม อี เอ็มอืมเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละครับ
อ่า อ่า
วัวกินได้
กินได้
ไม่เป็นอะไร
คล้ายๆกับผมเป็นน้ำหมักของผมเอง
ทำเอง
อ่า
โอ้เดี๋ยวขอชมได้ไหมครับทั้งนั้น
อ่าใช่หมด
อันนี้คือถังหมัก อี เอ็ม ที่ทำเอง
ใช่ใช่
ทำมาจากอะไรบ้างครับ
หลักๆผมทำมาจากแตงโมที่เขาผสมไอ้ที่เขาเหลือขายที่เป็นแตงโมลูกเล็กอ่ะ
ครับ
อ่าต้องมาทำเป็นน้ำหมัก
หอมนะ
หอม
ผมกลืนน้ำลาย <laughs> อืม
<laughs> อันเนี้ยยังยังไม่เท่าไหร่เพิ่งผสมใหม่แต่ถ้าเป็นพวก
อืม
อ่าชุดชุดใหม่เนี่ย
ครับผม
ชุดพวกเนี้ยจะหอม
อันนี้คือชุดใหม่
ชุดพวกเนี้ยจะหอมจัด เนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อแตงโมเป็นลูกเลยนี่
ใช่
อืมใส่อะไรบ้างครับนี่
อ่าจะมีแตงโมแล้วก็น้ำอ่าเขาเรียกกากน้ำตาล
ครับ
กากน้ำตาลก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าหัวเชื้อ อี เอ็ม นิดนึง
ใส่นิดเดียว
ใช่
มันเหมือนเบียร์เลยนะเนี่ยกลิ่นเหมือนเบียร์นะผู้ชมครับผมจะเมาเบียร์กันวันนี้แหละนะ
อ่ามัน เออ <laughs> หอมมาก
โอ้หอมมากเลย
<laughs> กลิ่นกลิ่นเหมือนมันหวานหวานยังไงไม่รู้
ใช่ครับคือน้ำลายอยู่เนี่ยโอ้เคยได้ชิมบ้างไหมครับ
ไม่กล้า
ไม่กล้านะแต่ว่าวัวกินได้ไม่เป็นไร
เอ้ยวัวกินได้ไม่เป็นไร
โรยบนรำมันเลย
จะ
แล้วก็
คลุกคลุกคลุกให้มัน
อ๋อผมอยากจะให้พี่โจหน่อยเนาะ รายได้สี่อย่างของพี่
อ่า
ที่พี่มีครบสี่อย่างเลยก็คือรายปีรายวันรายเดือน
อ่า อ่ารายสัปดาห์
รายสัปดาห์อันไหนคือรายวัน
รายวันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นอ่าพวกปลา อ่าปลาแล้วก็ผัก
อ๋อ ครับผม
เนี่ย ของผักเนี่ยอันนี้จะเป็นกบเพิ่งทำออกมาเป็นคอร์ส
ครับผม รายวันก็คือปลา
เนี่ย อ่าปลาแล้วก็พวกผักพวกมะละกอ
ครับผม
อ่าส่วนใหญ่แม่ค้าก็จะมาซื้อเนาะก็มาซื้อเพื่อไปขายเป็นมะตำมะละกอ
อ๋อ ครับผม
ส้มตำเนาะ
อืมอันนี้คือรายวัน
เป็นบ่อโคกหนองนา
อืม
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพริก
โอ้สวยเลยนะผู้ชมครับไม่ขี้เหร่นะเนี่ยอ๋อปลูกอะไรบ้างครับนี่
อ่า ปัจจุบันของผม มีทั้งอ่า ไม้ผล ไม้ผลแล้วก็ อ่าพืช อันเนี้ย จะขายดีกว่าเพื่อน
อะไรครับพี่
อ่าอ่าเผือกเหลือง
เผือกเหลืองเขาเอาไปทำอะไรครับ
อันเนี้ยชาวบ้านเขาจะไปแกงใส่ปลา
อ๋อ
อันเนี้ย
โอท็อปเลย
ใส่เท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ไม่พอ
นี่เหรอครับ
ใช่อันนี้ไม่พอ
เขามาซื้อหรือขุดไปขาย
เราเหมือนเขาสั่งเราเลยเขาสั่งเราแต่ละวันแต่ละวันแต่ถ้าเราขุดไปขายเลยก็คือ ไปเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
อืมขายยังไงพี่พวก
ผมอันเนี้ยผมขายถูกมากโลละสามสิบ
โลละสามสิบ
อ่าแต่เจ้าอื่นเขาขายโลละหกสิบ
เราไม่ตัดราคาเขานะ
เราไม่ได้ตัด
เราขายเพื่อให้ชุมชนอยู่ได้อ๋อ
ใช่คือ คือเราขายเราพอใจที่จะขายโดยที่เราขายอย่างเงี้ยมานานแล้ว
ครับผม
ชาวบ้านเขาก็โอเค
รับยอมรับในราคาของเราอ๋อ
ใช่ ใช่ เราก็รับได้คือเราปลูกอยู่ในสวนของเราเอง
ครับผมอืม
อ่า ขายก็เราแทบไม่ได้ว่าจะต้องเร่ขายมากเพราะเข้าไปในหมู่บ้านก็หมดแล้ว
เขารู้แล้วมาแล้วของถูกราคาดีมาแล้วอ๋อ
อ่า ใช่ อันเนี้ยก็
มี
หลักๆก็จะเป็นเนี่ยที่ได้จากโครงการ
อืม
อันเนี้ยจะเป็นพวก มะม่วง
ครับผมมีนั้นคือ มังคุด
อ่าละมุดละมุด
อ๋อละมุดนะครับมะม่วง
ครับผมอันนี้มะม่วงจะเป็น
ส้มโอ
จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองเป็นหลัก
อ
ผืมจะเน้น
ม ครับผม
แล้วก็ที่ขายตลอดแล้วช่วงนี้ขายดีมากแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็บางบางท่านเขาสั่งเลย
คือ
จะเป็นฝรั่ง
อ๋อแค่นี้เนี่ย
ใช่ผมปลูกไม่เยอะ
ไม่เยอะนะแต่ว่าสร้างรายได้ได้
ไม่เยอะครับ ได้เฉลี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งวันละร้อยได้
กี่ต้นครับ กี่ต้นครับ
อันนี้ผมปลูกไว้อ่าห้าต้น
ห้าต้นสร้างเงินได้เฉลี่ยวันละร้อย
วันละร้อย
โอ้ไม่ธรรมดานะ
ครับผม ก็คือ เก็บขายได้ทุกวัน
อืม
เนี่ยอย่างนี้ใกล้จะได้ขายเนี่ย
ครับผม อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
อ่าเมื่อเมื่อเช้านี่ก็ ไปที่สำนักงาน ที่อบตเขาก็สั่งมาแล้ว
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็ต้องไปส่ง
แสดงว่ามีเงินเข้า
มีตลอด
สวนเข้าเข้าสวนดีกว่าเนาะเข้าสวนตลอดโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ใครจะคิดว่าต้น ฝรั่งห้าต้นสร้างเงินได้วันละหนึ่งร้อยบาทโอ้ไม่ธรรมดานะ
ใช่ ครับผม
คือไม่ต้องปลูกเยอะ
ครับไม่ได้ปลูกเยอะ
อืม
แต่เรามีขายตลอด
ครับผม
คราวนี้ถามว่าผม มองว่าไอเนี้ย มันสามารถสร้างรายได้เร็วนะผมก็พยายามลงอีกอยู่ด้านล่าง
อ๋อตอนนี้ลงเพิ่มแล้ว
อ่าอันนั้นก็จะพันเป็นพวกอ่าฝรั่งไส้แดง
อืม
ก็สั่งมาสองต้นว่าจะลองมาพัฒนาแล้วก็ขยาย
ครับผมอ๋อมีต้นทุเรียนด้วยนะผู้ชมครับ นี่ลองผิดลองถูกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
แต่แต่ว่ามีอนาคต
น่าน่าจะมีอนาคตนะคะ
อ่ามีอนาคตนะผู้ชมครับอืม
ปลูกพร้อมกันกับอันนี้เลย
ครับผม
อันนี้จะเป็นพุทรา
อืม ครับผม
อันนี้พุทราอันนี้รุ่นที่สองแล้ว
ได้ขายแล้ว
ได้ขายแล้ว
พูดไปเล่นไป
ได้ขายแล้วฮะ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับอืม
อันนี้ได้ขายแล้วอันนี้จะเป็นรุ่นที่สองก็เหลือแต่จะครอบมุ้ง
ครอบมุ้งคือ
ก็คือเราจะกันกันนก
อ๋อ
ครับผมเหลือแต่เนี่ย
ธรรมชาติช่วยกินเนาะ ป้องกันธรรมชาตินะผู้ชมครับ
ใช่อันนี้นกจะมาเร็วมากเพราะเขาหอม
โอ้ อืม พุ
หอมกับพวก
พุทราเนี่ยครับโอ้
ใช่
ภูมิใจไหมพี่ที่ทำได้ขนาดนี้
อ่าถือว่าภูมิใจครับ เดิมทีก่อนที่เราจะขุดโคกหนองนาเนี่ย ตั้งแต่เราขุดมาใหม่ๆเนี่ย
ครับผม
มีแต่คนอ่าบอกว่า
ว่า
ขุดทำไม เสียนา
ครับผม
นะฮะ เสียนาแล้วขุดแล้วได้อะไร
อืม
อ่า เนี่ยพอ พอเริ่มแรกๆเนาะชาวบ้านเขาก็พากันนินทานิดนิดหน่อยแหละพอสักพัก คราวเนี้ย มีแต่คนเข้ามา
เข้ามาดู
ใช่เข้ามาดูว่าเราทำอะไรบ้าง
โอ้ ครับผม
อ่าเราขายอะไรบ้าง
อ๋
อ่า
อ
วันเนี้ยเราจะเอาอะไรไปขายบ้าง
เขาตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตารอเลยว่า
<laughs> อ่าว่าเราจะเอาอะไร
สวนนี้จะมีอะไรไปขายอ๋อ
อ่า หนึ่งคือเราเน้นไม่ใช้สารเคมี
ไม่มีสารเคมี
ถามว่ามีไหมเราพยายามลดให้มากที่สุดเพราะบางอย่างต้องใช้
อ๋อ ครับผม ค่อยๆปรับเปลี่ยนเนาะแต่หลักๆคือจะให้เซตให้เป็นศูนย์
ใช่ตอนเนี้ย อ่าเราก็พยายามเซตให้เป็นศูนย์มาก
อืม ครับผม
ที่สุดนะฮะ
อืม
ตอนเนี้ยก็พยายามที่จะ อันเนี้ยทำให้ดีที่สุด
ครับผม โอ้ เยี่ยมผู้ชม
โดยที่สามารถเลี้ยงครอบครัวหรือครัวเรือนเราได้
เลี้ยง อืม
นะฮะแทบไม่ได้ซื้อกินเลยนอกจากวันไหน เราอยากกินหมูถึงจะได้ซื้อ
อ๋อ ถ้าที่เหลือเนี่ยไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ซื้อเลย
โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชม มันมีทุกอย่างเนาะ
ใช่
มันเป็นสวนครัว ของหมู่บ้านได้เลยนะผมว่านะ
ใช่ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่ามีผู้นำชุมชนช่วยคิดอย่างนี้นะผู้ชมครับ ชาวบ้านอยู่ได้เลย ในน้ำมีปลาแน่นอนเนาะ
ใช่อันนี้ปล่อยปลา ได้จากโครงการเนี่ยประมาณหมื่นกว่าตัว
อ๋อ
แล้วคราวนี้มาขยายพันธุ์เองก็ลงไปหลายหลายตัวอยู่
ครับผม โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
นะฮะ คราวนี้ ที่ตอนเนี้ยที่มองว่าเหมือนน้ำไม่ค่อยมีแต่ ความจริงนะลึกมากนะฮะ
ลึกมากเลย
อันเนี้ยยังลงไปอีกหกเมตร
โอ้โห ลึกมากนะผู้ชมครับ อ๋อ แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในนี้สามารถขายได้ แปลเป็นเงินได้
ได้ ได้
อ๋อ ไม่ห่วงใช่ไหมครับ ถ้าใครจะมาดู
ไม่ ไม่ไม่หวงไม่หวงแล้วใครขอเราก็ให้
ขอ
ขอไปกินเราให้
อืม ผมชอบคำพูดนี้นะ
แต่บางทีเขาขอบ่อยนะเขาก็เหมือนเกรงใจเขาอ้าซื้อดีกว่า
เกรงใจ อ๋อ อ่าถูกต้อง ถูกต้อง อย่างนี้มันอยู่ด้วยกันได้นานนะ
ใช่
ถ้า ถ้าขอแล้วเกรงใจแล้วก็ขอซื้อเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นานแต่ถ้าขอแล้วขออีกเนี่ยมันก็เริ่มจะไม่ใช่แล้วผมว่านะ
อืม ใช่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกไทย
อืม
พริกไทยนี่ก็ออกลูกแล้วชุดหนึ่ง
คือได้เก็บขายหลายๆอย่างแล้วมีผลิตผลเรียบร้อยแล้ว
ได้ได้ ได้
อันนี้ต้นอะไรครับพี่นี่
อ่าสตอ
โอ้จะได้
อันนี้เทสดูว่า เขาจะออกลูกไหมเพราะไปดูหลายเจ้าแล้วที่ปลูกในเขตอีสานบ้านเราไม่ติดลูก
อ๋อ อาจจะเป็นที่นี้ที่แรกในสุรินทร์ก็ได้นะ <laughs> ที่สตอออกลูกนะ
ถ้าถ้าติดได้เนี่ยถือว่าจะเป็นที่แรกเลย
อ๋อดังเลย โอ้โอเคครับ
ครับผมเพราะไปดูหลายเจ้าแล้วที่เขาปลูกเนี่ยผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่ติดลูกผมก็พยายามศึกษาแล้วก็ปรึกษาคนที่เขามีความรู้
อืม ครับผม
เนี่ย อ่าจริงๆนะฮะการเลี้ยงวัวเนี่ย ถามว่า มันเป็นอาชีพหลักไหมจริงๆเราถ้าเรามองในในเชิงของอ่ารายได้สี่หลักนะฮะ รายได้สี่หลักมีอะไรบ้างหนึ่งเราต้องมีรายได้รายวัน
ครับผม
รายสัปดาห์รายเดือนและรายปีถ้าเราเลี้ยงวัวเนี่ย
อืม
หมายถึงรายรายปี
ครับผม
นะฮะ หนึ่งปีเราขายได้หนึ่งครั้ง
ครับ
อ่าอันนี้เขาเรียกรายปีซึ่งมันเหมือนกับเงินฝากของเราเลย
ครับผม
อ่าถ้าเราไม่มีอย่างอ่าเงินใช้หนี้บางทีธกสเนาะหนึ่งปีเราจ่ายหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ
เราเลี้ยงวัวเนี่ยครบหนึ่งปีปั๊บสามารถขายเพื่อใช้หนี้
อ๋อ อันนี้คือรายปี
ใช่
อ่า โอเคครับผู้ชมครับ
อันนี้เขาเรียกหลักรายปี
โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ
<laughs> ใช่
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ